สวัสดีครับทุกคนครับผมวาวาป่าสักนะครับวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาเที่ยวชมที่ในด้านในสวนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมจะทำการแยกลูกไม้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะการเกิดไข่ ของ บอนกระดาษนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ตื่นเช้ามา แต่งตัวสไตล์นี้เลยครับเข้าสวน เดี๋ยวพบกันด้านหลังครับ ไปเลยครับ เนี่ยครับทุกคนครับเดี๋ยว ก่อนจะไปที่ จุดที่ผมเตรียมที่จะแยกลูกไม้แล้วก็พาไปดูไข่ของบอนกระดาษครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นแม่พันธุ์ที่สวนแล้วก็เริ่มให้ลูกให้ผลผลิตประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต้นแม่พันธุ์ของที่สวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับ นี่ครับ บอนกระดาษด่างขาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้ลูกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทักมานะครับใน Facebook ใน เพจของสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับแล้วก็ ที่ทักมาจากทาง YouTube ในช่องทาง YouTube นะครับเดี๋ยว รอสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผลผลิตของที่สวนเนี่ยค่อยๆทยอยออกนะครับเพราะว่าที่สวนเนี่ยจะไม่ได้รื้อไข่นะครับแต่พอดีวันนี้เนี่ยกำลังจะตัดหน่อของบอนกระดาษแล้วไปเจอไข่ก็เลยจะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูว่า ไข่ที่เกิดจากบอนกระดาษนะครับ และเกิดรายลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับอันนี้หน่อแม่ค่อนข้างที่จะแบบ ด่างนะครับแต่ด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้นนี้ แต่ก็ให้ลูกค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ อาจจะติดเขียวบ้างครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเราก็เลี้ยงดูเขาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เขียว <laughs> เขียวเลยนะครับ นี่ ด่างลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ให้ลูกต้นนี้ให้ลูก2หน่อแล้วนะครับ นี่ครับมันเป็นชุดแรกๆของสวนนะครับ ก็มีผลผลิต ออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะครับ เป็นชุดแรกๆของสวนเลยนะครับชุดนี้ อายุประมาณ11 เดือนนะครับแต่ตรงนี้เขียวเยอะเลย <laughs> เขียวๆทั้งสวนก็เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า ก็ดูมีเสน่ห์ดีนะครับเขาติดด่างหน่อยๆครับทุกคน นี่ครับเขาก็ติดด่างเรื่อยๆวันนี้ครับแต่ว่า เขาก็ให้ลูกแล้วนะครับ แต่ลักษณะใบนี้เนี่ย น่าจะด่างนะครับเนี่ย เป็นหลอดที่ด่างๆนะครับโอเค ชุดนี้ชุดแถวกลางเนี่ยครับจะอายุประมาณสัก น่าจะ8 เดือนนะฮะถ้าจำไม่ผิด8 เดือนครับทุกคนแต่ว่าบางต้นก็ให้ลูกแล้วบางต้นก็ยังไม่ให้ลูกนะครับ ส่วนด้านนี้กันบ้าง อันนี้ชุดนี้10 เดือนครับทุกคน10 เดือน นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ10 เดือนครับ นี่ พอดีเนี่ยครับเนี่ย10 เดือนต้นแม่ของทางสวนนะครับ อายุ10 เดือนเรามาดูกันว่าใหญ่ขนาดไหน อ๋อผมจะเทียบกับอะไรดี ตอนนี้นะครับกำไม่มิดแล้วครับ10 เดือน 10 เดือนแต่ตอนนี้เนี่ยฮะที่ผมบอกว่าต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆมาดูว่า มีไข่ตรงไหนนะฮะ เกิดลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวดูต้นนี้ไปก่อนนะ ต้นนี้ สวยที่สุดของสวนแล้วครับนี่ ต้นแม่นะครับต้นนี้สวยนะครับ ลายสวยมากครับต้นนี้ ก็โตแล้วนะครับแล้วก็ให้ทยอยให้ลูกบ้างแล้วนะครับให้หน่อแล้ว นี่ ทยอยให้หน่อแล้วเอามาถ่ายผิดทางนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับทุกคน คืนนี้ฝนตกนะครับจะชุ่มชื้นหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับนี่คือต้นครั้งที่แล้วนะครับที่เราทำการ แยกหน่อกันต้นนี้นะฮะแม่ฮาฟนะครับ อ๋อเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปอัปเดตด้วยนะครับจะพาไปอัปเดตต้นที่เราแยกกันเมื่อประมาณต้นเดือนสิงหานะครับคลิปที่แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ลูกของต้นนี้ครับต้นแรกเนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับตอนนี้จริงๆแล้วเขามีน้องนะครับน้องของหน่อที่ผมแยกไปอ่ะมีอยู่อีก 2-3 หน่อมั้งผมแยกไปแล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดู ต้นนี้กันต้นนี้คือเราจะแยกต้นที่4นะฮะ ต้นนี้นะครับ นี่ครับเราจะทำการตัดต้นนี้นะฮะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี เป็นปูนแดงนะครับอันนี้ผมใส่ในกระป๋องยาไว้แล้วก็มีมีดคมๆนะครับที่ทำไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ ขออนุญาตซูมแบบนึงนะครับ ไม่ซูมดีกว่า มาแล้วครับ เนี่ยครับ ไม่รู้กล้องโทรศัพท์จะโฟกัสเห็นหรือเปล่านะฮะ คือตอนนี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาขออนุญาตเอานี้ปักชี้ดูนะครับ นี่คือหน่อที่เกิดจาก อะไรก็ไม่รู้น่าจะเกิดจากไข่นะฮะหน่อนี้แต่เมื่อเช้านี้มือไปโดนแล้วเมื่อเช้านี้มือไปโดนนะฮะ พอมือไปโดนปุ๊บเนี่ยด้านส่วนปลายเขาหลุดลงมานะฮะ นี่ก็มีหน่ออยู่หน่อหนึ่งนะครับตัวนี้นี่หน่ออีกหน่อหนึ่งนะครับ วันนี้จะแยกต้นนี้ครับพอดีช่วงที่เราไปแยกไปเนี่ยเราได้เห็นว่าเขามีไข่นะครับทุกคน เนี่ยครับไข่ก็จะเกิดตรงนี้ครับนี่ครับ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยครับลักษณะของไข่เห็นไหมครับ นี่ครับไข่เกิดเยอะเลยนะครับหลายใบเลยนี่ฟองนี่นะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ นี่ครับ เขาจะมีเส้นสีลักษณะของเส้นเขาก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยนะครับ แบบนี้ครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับลักษณะของตัวไข่เขาจะประมาณนี้ครับ ทุกคนเนี่ยครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ไข่นะครับ นะครับ ก็ ถ้าอย่างเงี้ยลักษณะนี้ครับผมก็จะปล่อยเอาไว้นะครับผมจะไม่ได้เอาออกนะตรงนี้จะมีเห็นว่ามีสองฟองนะครับคือนี่หนึ่งฟองนะครับแล้วก็นี่หนึ่งฟองนะครับทุกคน ก็ลักษณะนี้ผมจะยังไม่ได้แยกออกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมจะปล่อยให้เขาเป็นแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้แบบ ไม่ได้ เอาออกมาเพื่อจำหน่ายหรือว่า เอามาเพาะแยกนะครับผมก็จะปล่อยเขาเลยนะครับถ้าเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็ พร้อมที่จะให้เราแยกก็แยกตามนี้ครับทำไมเหตุผลที่สวนชวนชมวาวาป่าสักเนี่ย จำหน่ายสินค้าช้าเพราะว่า ตัวบอนกระดาษเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยทางสวนเราเนี่ยจะ ให้ หน่อเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ที่สวนเราจะไม่ได้รื้อไข่เลยฮะ ไม่ได้รื้อไข่ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ได้ขุด บ่อยครับเพราะว่าเราจะต้องรอให้ ไม้เนี่ย มีจำนวนใบที่เราพอใจก่อนนะครับเราถึงจะขุดนะครับ ออกมาแยกออกมานะครับ ลักษณะการขุดก็ขุดเหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่ได้มีอะไร พิเศษมากมายครับขุดเหมือนเดิมขุดเหมือนครั้งที่แล้วครับก็คือแหวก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 เอาพวกดินออกมาแล้วก็ขุดนะครับขุดออกนะฮะ เดี๋ยวนี่ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะให้ดู มาดูว่ากล้องจะโฟกัสเห็นหรือเปล่านะครับขออนุญาตนะครับ ด้านข้างๆตัวนี้ครับอันนี้คือน่าจะเกิดจาก ไหลนะครับไหลวันนี้เราจะมีให้เพื่อนๆได้ดูครบเลยนะครับก็คือ นี่หน่อที่เกิดจากไข่นะครับไข่คืออยู่ตรงนี้นะครับไข่แล้วก็นี่ส่วนที่เป็นของไหลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้ครับ เนี่ยครับ ที่เกิดจากไหลแล้วก็อันนี้น่าจะเกิดจาก ตาของตัวบอนกระดาษเองนะครับ โอเคเดี๋ยวช่วงเช้าช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะขออนุญาต แยกลูกไม้ก่อนนะครับแยกได้น่าจะได้หลายต้นอยู่แล้วก็ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ต้นที่เราทำการแยกครั้งจากคลิปครั้งที่แล้วแล้วกันนะครับไปดูอัปเดตกันดีกว่า ว่าตัวบอนกระดาษเนี่ย ที่เราอัปเดตกันที่เราแยกกันครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็เราได้ทำการแยกหน่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับพอหลังจากที่เราแยกหน่อเสร็จแล้วเราก็ทำการกลบดินให้เรียบร้อยนะครับ ให้มีสภาพเดิมนะครับ นี่ครับวันนี้ผลผลิตที่เราได้นะครับ นี่เลยครับ หน่อ บอนกระดาษวันนี้เราได้ทั้งหมด9หน่อนะครับโอ้เลขมงคลพอดีเลยนะครับ9หน่อ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ปลูกกันแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู นี่ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ เรามาลุยกันต่อที่ตรงนี้ครับด้านหน้าโรงเรือนเดี๋ยวเก็บขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนเลย นี่ครับบอนกระดาษ แม่พันธุ์ที่สวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในโรงเรือนกันเดี๋ยวเราไปดูน้องบอนที่ ทำการแยกไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ต้นเมื่อเดือนที่แล้วโอเค นี่ครับโซนด้านนี้ประมาณนี้ครับ นี่ของเดือนที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ เราเจอแล้วฮะ ต้นนี้ครับ เนี่ยครับทุกคน ต้นนี้ครับ ที่เราได้ทำการแยกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด5ใบแล้วนะครับ5ใบแล้ว ความสูงก็ประมาณ 35-40 เซนนะครับตอนนี้ใบใหญ่มากเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงดีครับต้นนี้นะ พร้อมที่จะทำแม่พันธุ์แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับทักมาใน จาก YouTube นะครับ ส่ง inbox มาบอกว่าอยากเห็นอัปเดตต้นที่เราทำการแยกเมื่อเดือนที่แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ ประมาณนี้ครับ ก็ใบค่อนข้างสวยนะครับต้นนี้เนี่ย ลักษณะพิเศษของเขาคือ มันจะมีฮาร์ปด้วยนะครับแล้วก็จะมีลายประมาณนี้ครับนี่ใบใหม่เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ ลักษณะของต้นพันธุ์ที่ทางผมต้องตั้งแม่ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมี เยอะเลยเดี๋ยวถ่ายเพื่อนให้เพื่อนๆดูนะฮะ เนี่ยครับทุกคน ประมาณนี้ฮะที่ตั้งแม่ อยู่ในโรงเรือนเนี่ย มันก็จะแบบว่า ยาวๆหน่อยนะครับแต่ว่าค่อนข้างต้นค่อนข้างโตนะฮะ ดูลักษณะใบนะ ใบประมาณมือแล้วฮะเนี่ยอายุประมาณ1 เดือนหมดเลยครับ เป็นหน่อที่แยกชุดเดียวกันนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ใบช้ำน้ำนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ตั้งแม่ละ เดี๋ยว ทุกคนครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ บอนกระดาษนะครับที่เราได้อัปเดตให้ดูนะครับว่า ผ่านระยะเวลาไป1 เดือนเนี่ยขนาดของเขาเนี่ยจะมีขนาดประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวพร้อมตั้งแม่แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิป ตั้งแม่ให้ดูนะครับว่าวิธีการปลูกของทางเราเนี่ยทำกันอย่างไรนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับพอดีเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสไปถ่ายทำ ที่สวน บอนกระดาษแล้วก็เป็นสวนที่มีครบทุกอย่างเลยนะครับทุกคนครบทุกอย่างมันจะเป็นอะโลคาเซีย พวกฟิโลเดนดอนนะครับครบทุกอย่างจริงๆอะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำโซนของตัว อะโลคาเซียก่อนนะครับแล้วก็โคโลคาเซียนะครับก็ ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับฝากเดี๋ยว อีกสักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์ผมจะได้ ตัดต่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ส่วนนี้ มีความพิเศษอย่างไร มีไม้สะสมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม้แปลกไม้หายากนะครับอะโลคาเซียเนี่ยเยอะจริงๆเยอะจริงๆผมไปดูมาแล้ว แล้วก็ถ่ายทำคลิปมาเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วย ติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ